แล้วก็ ว่าวายนี่ก็ไปวายพุ่นวายก็ไปบ้านวายบ้านประมาณเพิ่นว่าวันนี้นะครับ ถ้าบนน้ำปูเขาก็ใส่มือเพิ่นนั้นจะค่อยขึ้นไปไหว้ปู
มัน
ยกปูยังไปอีกนะครับ
อันนี้ อันนี้มันเอิ้นอิหยังครับนี่ เอิ้นชื่อ
เพิ่นว่าพระเจ้าปางเปิดโลกครับ ท่าน
พระเจ้าปางเปิดโลก
กับเปิดโลกเปิดทรัพย์ เปิดมหาสมบัติ
โอ้
คนที่มากราบมาไหว้จะได้มีทรัพย์มีโชคเพิ่นว่าขอพรนะเพิ่นบูชาเพิ่นเฮาก็ใส่มือเพิ่นตามศรัทธาเฮา
ครับ
เอาทรัพย์น้ำเพิ่นบูชาเอาทรัพย์ ขันบ้านสิรอดตรงนี้ ผมไปเอาอยู่โรงแรมมันเชี่ยงของหัวขมเลย
เราบ่รอดคือบ่รอดนะพี่โอ้รอดเลยรอด
เรื่องมันเชี่ยงคนเดียวเนาะ ถ้าเราไม่รอดเราก็ไม่รอดมันว่า
รอดปลอดภัย
คุณ คุณ คุณพ่อชื่อหยังครับผม
กับพวงเทพมณีครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านเกษียณแล้วครับเสียบังปีใหม่เขาเนี่ย
อยู่นี่แม่นบ่ครับโอ้
ครับ เป็นคนทำการท่องเที่ยวและก็ดูแลการท่องเที่ยวที่วัดครับ
อ๋อครับผม
ผมอยู่นี่ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดครับ
เออ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นครับตั้งแต่เพิ่นมาตั้งวัดที่แรกเลยครับ
แต่ปี พ.ศ. เท่าใดครับผม
ยี่ห้าครับ
ป๊าดโธ่
จนว่าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็จะเห็นความสำคัญ
อ๋อ
ก็จะได้อยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
แต่มีคำทำนายจากทางกำนันเสามิอุดมกำนันคนแรกของตำบลกุ่งไฟเราว่า หากสร้างวัดที่นี่จะได้แน่นอนแล้วว่าเพราะเพิ่นฝันมันเอาตำบลนี้ฝันเอาไฟหุงนี่บัดที่บ่เดือนนี่แล้วว่าไฟฟ้า คันเฮาเฮ็ดวัดบางนี้เมื่อใดนั้น ดังแน่นอนแล้วว่า เราทำนายไว้เราตายแล้วล่ะกำนันเพิ่น
อืม
นี่แหละก็เลยมันควบเราวัดคนแนวเราบอกไว้
อันเมฆขึ้นแล้วเมฆลงก่อนแต่นี้ก็หมายขึ้นไป
เอาจังสิเป็นหยังไป
ครับไปทางเมียครับ
ตาตาจะพาทำทำ ตาจะพาทำว่าขออะไรมั่ง
เอาบ่ได้บอกคำเขาน้ำเพิ่นได้ก่อน
เอาแล้วแค่ขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไปเหยียบตรงนั้นเออ
เล็กๆน้อยๆนี่คน หลายพันคนนะครับเด้อ สอบบรรจุเป็นข้าราชการมาขอพรเพิ่นกับหมองนี้แหละครับเพิ่นกลับขึ้นมาจังหูจักว่าเพิ่นได้เด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสอบบรรจุได้ สอบบรรจุเป็นข้าราชการก็ได้ นี่แหละครับ อธิษฐานขอเอาเด้อครับเด้อ ขอพรเพิ่นขอโชคขอลาภเจ็บป่วยให้หายค้าขายให้รวยร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พญามุจลินเป็นของอาจารย์ลักษณ์คำล่ามด้วยครับเด้อเพิ่นนำมาจากกรุงเทพพร้อมคณะของเพิ่นสองร้อยกว่าคน นำมาให้เฮาได้กราบได้ไหว้อธิ
รอยพระพุทธบาทบ่ค่ะ
แม่นครับรอยเท้าซ้าย ธรรมชาติสิบ่ได้ตกแต่ง
อืม
ครับ
เดี๋ยวไปขอชม
เบิ่งตาเป่าบ่ชัดเจนเฮาก็โทรศัพท์ถ่ายเบิ่งได้นะครับเด้อน้อยเพิ่น อืม เพิ่นอยู่ทางพุ่น
เป็นน้องคนเดียว
ขยายเบิ่งบัด
มาเนาะ
จ้าเขย่าดู
เอาไปขยาย
ยังเลย